ไม่ถูกใครครับญาติพี่น้องครับ เห็นไหมล่ะน้ากระต่วยก็จะไปเป็นกำลังใจให้ด้วยบักไหลด้วยทีนี้โอ้ยตายแล้ว พ่อกับแม่จะไปหรือเปล่าถ้าพ่อกับแม่โอ้ยตายนะครับยกฟ้องขึ้นมาเนี่ยเขาไปกินข้าวเขาไปสังสรรค์เขาไปร้องเพลงเขามาฉลองผูกแขนเอารถแห่มาอีกโอ้ยตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออถ้าเขายกน่าจะมาเปิดตรงนี้นะเออนะครับตรงที่มันมีตำนานนี้ไง เตางอยเตางอยเอาไว้นั่นตัดเจ็บใจกันหนาเลยเพชรก็กูแบบนี้วะอ๋ออย่าเพชรสั้นเด้อนะครับอย่าเพชรสั้นเด้อ <laughs> เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอืมนะกูได้ยินเสียงหยวกๆมานี่โอ้ใจกูจิขาดแหมใจกูจิดูจิขาดเลย <laughs> เห็นไหมล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะอ่าไม่ว่าจะเป็น YouTube มาป่ะนี่ YouTube มาไม่รู้กี่ช่องกี่ช่องนี่เบ้ามาให้อะไรครับอ่ามานำเสนอชีวิตการดำรงชีวิตของพ่อพระเอกแม่นางเอกทีนี้โอ้ยตายเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะเออเขาสร้างบ้านสร้างนั่นสร้างนี่ให้อีกเอาของมาให้อีกตายเข้าไปอีกนี่กูเป็นผู้เสียเส้นกูเป็นพี่เสียเอ็นนะแต่ทำไมมึงได้ของล่ะทำไมกูไม่ได้เอ้าก็ดูเขาสิดูเราสิไงใช่ไหมล่ะเออก็คำพูดของมึงนั่นแหละใช่ไหมล่ะเออก็คำพูดของมึงไงนะมึงได้เยอะเกินไปแล้วนะ <laughs> กับคำถามแรกอ่าที่เขาออกหมายจับวันนั้นนะมึงได้เยอะเกินไปแล้วนะอ่าฮะวันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไปสุขสดใสไม่เคยเดินตาม <laughs> วันเวลาหมุนเปลี่ยนโมงยามต่างทับถม โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าดูหน้าเขาสิดูหน้าเราสิ <laughs> เบื้องหน้ามันก็แล้วเนาะก็หันแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะดำก็บอกว่าไปแล้วนะอ่านะป้าวันนี้ป้าพูดแล้วเรื่องโทรศัพท์ป้าน้อยใจคนในครอบครัวยังไม่ยอมพูดออกมาจากใจเหรออ่าวันนี้ป้าพูดแล้วเรื่องโทรศัพท์ป้าน้อยใจคนในครอบครัวยังไม่ยอมพูดออกมาจากใจใช่เป็นใครก็น้อยใจครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งมันก็เป็นคนในครอบครัวด้วยครับเรื่องทรงเรื่องซองการประชุมกันไงการประชุมกันนะครับหนึ่งมันก็จะมีคนพิโรธบดีครับมันก็จะมีคนในครอบครัวด้วยนะครับเรื่องราวทั้งหมดมันก็จะมาจากตรงนี้ด้วยนะครับนะอืมเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะนะครับอ่าพ่อพระเอกก็เป็นเขยด้วยทีนี้นะครับอ่าก็ไม่ถูกกันด้วยอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยเอาเลยแหละเขาเข้าแก๊ปเลยทีนี้เห็นไหมล่ะอ่าก็ไปเข้าข้างอีเวนนั่นทีนี้ อ่าเข้าข้างไปเข้าข้างมาแล้วโอ้ยครับทีนี้นะ อ่าอันนี้ก็อะไรครับเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรอีกแล้ว สร้างบาปสร้างกรรมสร้างเวรให้ตัวเอง นะครับนะ อ่า คนไม่รู้ก็เสือกอยากรู้ เออคนรู้ก็เสือกไม่พูดครับพี่น้อง เห็นไหมล่ะ มันเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหนครับ นะ ถ้าคนอื่นยังพอรับได้ถ้าเป็นคนในครอบครัวตัวเองล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใครจะไม่เจ็บใจใช่ไหม อ่าทำไมไม่พูดออกมาจากใจครับ แล้วทีนี้เขาจะไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อถือได้ครับเหมือนการพูดกลับไปกลับมาครับ อ่านี่ไงเขาจะไม่เชื่อถือนะเหมือนการพูดกลับไปกลับมานะครับนะ มันเป็นแบบนั้นไง มันมีเรื่องเงินล้านเข้ามาเกี่ยวมันมีเรื่องซองอะไรเข้ามาเกี่ยวครับมันมีหลายอย่างหลายอันหลายแนวครับพี่น้อง อ่านะ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาให้ปากคำยังไงเขาพูดยังไงกับพนักงานสอบสวนเพราะเราก็ไม่ได้เข้าไปกับเขา นะ เออใช่ไหมล่ะ เอ้าสงสัยใครอย่างนั้นอย่างนี้เป็นยังไงเขายังไง นี่แหละมันคือที่ไปที่มาไงครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าอ้าวจุดมันตรงกันจุดโฟกัสมันตรงกันเรียบร้อยแล้วทีนี้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี คุณตั้มวิเคราะห์ดีมากค่ะถูกต้อง ตามความเป็นจริง นะครับถ้าเรายืนยันให้ มันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกครับถ้าคนในครอบครัวยืนยันให้ ใช่ไหมล่ะมันไม่เป็นแบบนี้แน่นอนเราก็ไม่รู้หรอกว่า เขาพูดในชั้นพนักงานสอบสวนเขาให้การยังไงเขาพูดยังไง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เรื่องมันมันยาวครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็เห็นแล้วครับเวรกรรมมันเป็นยังไง อ่าเวรกรรมมันเป็นยังไงครับพี่น้องมันหนีเวรหนีกรรมมันไม่ได้หรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเป็นใครใครก็มันรับไม่ได้หรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่โดนแบบนี้ อ่ามันเจ็บปวดหัวใจนะครับพี่น้องมันเจ็บปวดรวดร้าว ถ้าคนอื่นพูด มันก็ยังพอรับได้ถ้าเป็นคนในครอบครัว หรือเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องพูดแบบนี้ จะให้เราโดนแบบนี้ ใครจะไม่เสียใจครับพี่น้อง ใช่ไหมล่ะ เออนะ เรารอลุ้นแต่ว่า จะมีหลักฐานอะไรสุดท้ายไม่มีอะไรชัดเจนมันไม่มีอะไรชัดเจนครับพี่ มันไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่างครับมันเป็นเหตุแห่งความสงสัยครับพี่น้องจะเอาอะไรครับจะเอาอะไรมาลงขอถามหน่อยครับมันมีอะไร มันมีอะไรหรือเปล่าครับ มันมีดีนงดีเอ็นมันมีใครเห็นไหมครับ ว่าอุ้มว่าอองไปไหม ในละครนี้มันไม่มี ประจักษ์พยานคนไหนเห็นว่าอุ้มว่าอองไป เห็นเขาใส่ถุงปุ๋ยไปเขาแบกไป เขาเข้าไปเอาที่บ้านมีไหมไม่มี ไม่มีใครเห็นเลย นี่ไง มันเป็นเหตุแห่งความสงสัย ไม่งั้นท่านอธิบดีภาค ไม่งั้นแต่เป็นหัวหน้าศาล ทำไมถึงเห็นแย้งครับ อ่า มันเป็นเหตุแห่งความสงสัยคนยกประโยชน์ให้กับจำเลยมันก็จบใช่ไหมล่ะ นะครับใช่ไหม อ่ามันก็ต้องเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้องจริงหรือเปล่าครับ อ่าประเทศของเรานะครับ เป็นเป็นระบบกล่าวหาครับพี่น้อง ใช่นะท่านอธิบดียังเห็นแย้งหัวหน้าศาลยังเห็นแต่ยังไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาต้องอะไร ให้ความเคารพ อ่าคนที่พิพากษาจริงหรือเปล่าครับพี่น้อง ให้สิทธิ์ในตรงนั้น แต่ว่า ผมไม่เห็นด้วยนะ ที่คุณตัดสินแบบนี้น่าจะเป็นแบบนี้นะในความคิดของผมนะ ผมไม่เห็นด้วยนะที่คุณตัดสินแบบนี้นะมันเป็นเหตุแห่งความสงสัยคุณน่าจะยกประโยชน์ให้เขา เออไม่สั่งไม่ไม่น่าจะสั่งลงโทษเขาแบบนี้หรือเปล่านะ ผมเข้าใจผิดเข้าใจถูกหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมเรียนน้อยครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมปึกผมไม่ได้เป็นนักกฎหมายอะไรหรอก นะ เออ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีทุกคนผมจะพูดตรงๆแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ พ่อพระเอกก็เป็นคนอะไรพูดโผงผางพูดเสียงดัง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าทำให้เขาไม่พอใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออนะครับมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาจะดูแบบนี้นะ เออ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี